สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง เล่นเวทนะเท่าไหร่ก็ กล้ามไม่ขึ้นสักทีนะครับหรือว่า แบบว่ามันไม่ค่อยพัฒนาสักทีนะครับผมจะเอาสาเหตุ หลักๆของการเล่นเราไม่พัฒนาเนี่ยมาคุยกันนะครับมาบอกทุกคนนะครับว่า มันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับว่าที่จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันพัฒนามากขึ้นนะครับและทำไมมันถึงไม่พัฒนานะครับ อย่างตัวแรกนะครับผมจะแบ่งเป็น3หัวข้อใหญ่ๆนะครับผมในเรื่องของการเล่นเวทนะครับการกินแล้วก็การนอนเนาะทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วว่า3หัวข้อนี้นะครับมัน เป็นยังไงนะครับผมสำหรับหัวข้อแรกนะครับการเล่นเวทเนี่ยเราต้องมา ดูตัวเองก่อนว่าเวลาคุณเล่นเนี่ยครับ คุณได้เล่นได้เต็มที่ไหมนะครับผมคุณมีการ overload ไปไหมคุณมีการเพิ่มน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามีการท้าทายตัวเองไหมนะครับผมมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนากล้ามเนื้อไปได้พัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปได้พัฒนาขนาดของกล้ามเนื้อไปได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณยังเล่นน้ำหนักเดิมๆอยู่หรือว่าคุณยังเล่นเหมือนกับ เป็น น้ำหนักปกติอยู่ไม่มีการแบบพัฒนาหรือว่าท้าทายตัวเองมากขึ้นเนี่ย กล้ามเนื้อของคุณก็จะพัฒนาได้ช้านะครับผมหรือว่าอาจจะไม่พัฒนาเลยนะครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับใช่ <coughs> ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า น้ำหนักที่คุณเล่นเนี่ยมันเบาเกินไป น้ำหนักที่คุณเล่นเนี่ยมันง่ายมันเบามันไม่ท้าทายนะครับให้คุณเพิ่มน้ำหนักเข้าไป นะครับผมก็จะทำให้ กล้ามเนื้อคุณเนี่ยมีการท้าทายเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วกล้ามเนื้อคุณจะพัฒนาได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของข้อแรกนะครับผมข้อที่2นะครับคือ ความถี่ของคุณที่คุณออกกำลังกายครับมัน สม่ำเสมอไหมนะครับผมก็คือคุณเล่นจันทร์พุธศุกร์ไหมอย่างที่ตามโปรแกรมคุณบอกไหมหรือว่าคุณเล่นจันทร์แล้วคุณก็พัก2วันอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้เล่นวันศุกร์อย่างเงี้ยครับคือถ้าคุณขาดโปรแกรม มันก็ทำให้การพัฒนาของคุณเลื่อนไปอีก นะครับผมก็จะทำให้ตรงเนี้ยไม่พัฒนาขึ้นมาอีกแล้วก็ข้อที่3นะครับ เป็นเรื่องของเซตที่คุณเล่นนะครับผมคุณได้มีการ ท้าทายตัวเองในการแบบเพิ่มจำนวนเซตเข้าไปไหม นะครับสามารถเพิ่มจำนวนเซตของตัวเองได้นะครับผมไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องเล่นแค่4เซตไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องเล่นแค่3เซต4เซตอย่างเงี้ยคุณสามารถเบิ้ลเซตเข้าไปได้ถ้าเกิดคุณมีเวลานะครับผมคุณสามารถเล่น6เซตก็ได้8เซตก็ได้นะครับผมแล้วแต่แรงในวันนั้นที่คุณมีนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณไหวนะครับลองดูให้ลองดูนะครับว่าดูซิว่าอันเนี้ยไหวไหมนะครับสมมุติว่านะครับสมมุติคุณเล่นได้6ทีนะครับผมในเซตนี้คุณเล่นได้6ทีนะครับแล้ว4เซตเนี่ย คุณเล่นได้6ทีมาตลอดนะครับผมคุณลองเพิ่มอีก2เซตซิว่าคุณยังเล่นได้6ทีอยู่ไหม นะครับถ้าเกิดคุณเล่นได้6ทีอีก2เซตเนี่ยคุณลอง ตอนนี้ก็6เซตแล้วใช่ไหมพอเบิ้ลไปอีกทีนึงก็เซตที่7ใช่ไหมเซตที่7ปุ๊บ คุณลองดีว่าคุณยังทำได้ไหมถ้าเกิดคุณทำได้5ครั้งเมื่อไหร่หรือว่าต่ำกว่า6ครั้งเมื่อไหร่เนี่ยให้คุณพอนะครับผมนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข็นต่อไปได้แล้วไม่สามารถที่จะเล่นต่อไปได้แล้วกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยถึงขีดจำกัดแล้วนะครับคือมันได้รับการต้านทาน แรงต้านที่พอแล้วทำให้กล้ามเนื้อมันล้าแล้วนะครับผม วันนั้นก็ให้หยุดไว้นะแค่นั้นก็ได้นะครับผมอาจจะไปเล่นส่วนอื่นก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะพักไปเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ในการเล่นก็มีส่วนนะสำหรับคนที่เล่นหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับคือคุณต้องตั้ง set goal เป้าหมายของคุณก่อนว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะเป็น ในทางไหนนะครับเป็นสายไหนคือผมเนี่ยได้ทำเรื่องของสาย weight training เนี่ยไว้แล้วนะครับผมลองไปเปิดดูได้นะครับ มันก็จะมี strength ใช่ไหม endurance นะครับแล้วก็ hypertrophy strength ก็คือความแข็งแรง hypertrophy คือขนาดนะครับผม endurance คือความอึดนะครับถ้าเกิดคุณ อยากที่จะกล้ามใหญ่นะครับอยากที่จะ มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าคุณไปเล่นจำนวนครั้งเยอะๆนะครับน้ำหนักเบาๆคือ15ครั้งขึ้นไป20ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับคุณอาจจะไม่ได้เรื่องของ hypertrophy มากนะครับผมมันจะเป็นเรื่องของ endurance มากกว่านะครับผมเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับการตั้งเป้าหมายของตัวเองกับจำนวนครั้งในการเล่นของคุณ นะครับผมลองเช็คตัวเองดูนะว่าเราเนี่ยมันตรงเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดคุณอยากกล้ามใหญ่แล้วคุณดันไปเล่นจำนวนครั้งเยอะๆเนี่ยหรือว่า เล่นจำนวนครั้งที่น้อยเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ส่งผลต่อเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจนนะครับคือมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับหัวข้อแรกในเรื่องของ weight training นะครับผมต่อไปเรื่องของอาหารนะครับ ตัวเนี้ย ความสำคัญของการเล่นเวทนะครับผมในเรื่องของสารอาหารเนี่ยจะมีอยู่ หลักๆเนี่ย2ตัวนะครับผมจริงๆไขมันก็สำคัญนะครับเป็นเรื่องของวิตามินมากกว่านะ2ตัวหลักๆก็คืออะไรครับโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตถูกไหมถ้าเกิดคุณกิน2ตัวนี้พอนะครับเพียงพอแล้วก็กินอย่างเหมาะสมเนี่ย จะทำให้คุณกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เรื่องของโปรตีนก็อย่างที่ผมบอกไปคือ กินสามารถกินคูณ2ของน้ำหนักตัวนะครับถ้าคุณอยากเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับผมคูณ2น้ำหนักตัว6น้ำหนักตัว60ให้คุณกิน120กรัมนะครับผม อกไก่1ชิ้นมี20ถึง21กรัม อกไก่1ชิ้น100กรัมนะชิ้นเท่าฝ่ามือนะแล้วก็ เวย์นะครับ1สกู๊ปมี25กรัมนะครับประมาณ 20-25 นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผมก็คุณต้องคิดว่าคุณต้องกินกี่ช้อนหรือว่ากินอกไก่กี่ชิ้นนะครับถึงจะถึง120กรัมอย่างที่ผมบอกว่าคูณ2น้ำหนักตัวถามว่ากินเกินได้ไหมครับกินได้นะครับกินเกินได้นะครับผมเกินได้มากขนาดไหน คือเท่าที่เคยเห็นก็คูณ3ก็มีนะครับคูณ3น้ำหนักตัวก็มีเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปกลัวว่าไตคุณจะทำงานหนักนะครับผมไตจะทำงานหนักจริงๆต่อเมื่อโปรตีนมันค้างอยู่ในกล้ามโปรตีนมันค้างอยู่ในร่างกายนะครับคือมันไม่ได้นำเอาไปใช้นะครับผมถ้าคุณกินในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยอย่างเช่นคุณต้องตื่นมาตอนเช้าเนี่ยคุณต้องกินโปรตีนนะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยได้ใช้โปรตีนในการซ่อมแซมตอนที่เรานอนไปแล้วนะครับก็คือตื่นมาตอนเช้าอาจจะได้กินเวเลยหรือว่าเป็นกินไก่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราต้องรีบเอาโปรตีนเข้าไปในร่างกายของเราเลยนะครับ แล้วก็พอ เล่นเวทเสร็จหรือออกกำลังกายเสร็จเนี่ย ร่างกายต้องการโปรตีนในการซ่อมแซมอย่างรวดเร็วนะครับก็คุณก็กินหลังออกกำลังกายเนี่ย ร่างกายจะได้นำโปรตีนเข้าไปใช้ ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วคือนำไปใช้ได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันเกิดการกระตุ้นว่าเอ้ยกล้ามเนื้อมันแบบโอ้โหมันล้าแล้วแล้วมันต้องการที่จะซ่อมแซมแล้วนะครับก็คือคุณก็ต้องกินโปรตีนหลังจากที่คุณออกกำลังกายก็จะเป็นเวลาที่ดีเลยนะครับ <coughs> ดีเวลาหนึ่งเลย จำไว้นะ2เวลานะครับเช้าแล้วก็ ก่อนเล่นเอ้ยหลังเล่นนะครับเช้าแล้วก็หลังเล่นนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับถามว่าแล้ววันที่ไม่ออกกำลังกายล่ะกินได้ไหมกินได้นะครับผมให้กินคุณกินตอนเช้านะครับผมหรืออาจจะมีแถมก่อนนอนนิดหน่อยนะครับสักครึ่งช้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้แบบ มันมีโปรตีนอยู่ในร่างกายให้มันซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลาเลย นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับอาหารนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับเป็น หนึ่งในตัวที่สำคัญมากๆในเรื่องของการ เล่นเวทนะครับผมเพราะว่าเวลาเรายกเวทเนี่ยเราไม่ได้ใช้โปรตีนยกนะครับเราใช้คาร์โบไฮเดรตยก นะครับเราใช้แป้งเราใช้ข้าวที่เรากินเนี่ยยก ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากเพิ่มกล้ามเนื้อถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณต้องการเพิ่มน้ำหนักนะครับให้คุณกินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆเลยนะครับเยอะมากๆนะครับ ข้าวเนี่ยตักขึ้นมาครับ 2-3 ทัพพีเนี่ยกินเข้าไปเลย นะครับ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยยกเวทได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้ไม่เหนื่อยเรียกว่าไม่ล้าง่ายละกัน จะทำให้คุณเนี่ยมีแรงแล้วก็เล่นอย่างบ้าพลังได้มากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้คุณยกหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อันนี้คือเรื่องของโภชนาการนะครับผมเรื่องของไขมันเนี่ยคุณก็ กินอยู่แล้วกินอยู่แล้วนะครับแต่เน้นเป็นไขมันดีเนาะก็อย่างที่บอกนะครับอะโวคาโดแซลมอนนะครับได้นะแล้วก็ถั่ว พวกถั่วอัลมอนด์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ย ดูดซึมวิตามินได้ดียิ่งขึ้น นะครับเรื่องของไขมันนะก็โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน นะครับวิตามินเกลือแร่ผักผลไม้นะครับอย่าลืมทานด้วยนะโอเค อันนี้คือเรื่องของโภชนาการนะครับ ต่อไปเรื่องของการนอนหลับ นะครับการนอนหลับเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดใครนอนไม่ดีเนี่ยเรียกว่าเสียโอกาสในการเพิ่มกล้ามเนื้อไปเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่กำลังอยากเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยแต่ว่าคุณเนี่ย นอนไม่พอนะครับคุณนอนไม่เต็มอิ่มอะไรแบบเนี้ยคือการสร้างกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยก็จะยืดไปอีกยืดไปอีกนะครับคือคุณไม่จำเป็นต้องนอนอย่างที่ผมบอกนะ คือคุณไม่จำเป็นต้องนอน5ทุ่มเหมือนกับทุกๆคนนะครับนอน5ทุ่มแล้วตื่น7โมงเงี้ยคุณไม่จำเป็นต้อง นอนแบบนั้นก็ได้นะครับผมอยู่ที่ กิจวัตรประจำวันเวลาชีวิตของคุณว่า ตัวคุณเองอ่ะ มีเวลาชีวิตแบบไหนมีกิจวัตรประจำวันแบบไหนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำงานกลางคืนคุณก็ต้องนอนตอนเช้าถูกไหม คุณอาจจะทำงานตี 3ถึง6โมงหรือว่า ทำงานตั้งแต่ตอนกลางคืนอ่ะ4ทุ่มถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณอาจจะต้องนอนตอน7โมงหรือ6โมงแบบเนี้ย คุณก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องนอนเวลาเท่าๆกันทุกวันนะครับคือคุณอาจจะเลทได้ชั่วโมงนึงอ่ะ อาจจะเลทได้แต่ว่าถ้าคุณเลทเยอะเนี่ย การหลั่งฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะไม่ดีแล้วนะครับผมคือ เลทได้นิดหน่อยได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเยอะๆเนี่ยไม่ได้อย่างเช่นแบบ30นาทีชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสมมุตินอน4ทุ่มทุกวันเลยแล้ววันเนี้ยเอ้ยมันไม่ได้จริงๆก็5ทุ่มอย่างเงี้ยก็ยังโอเคนะครับผมคือคุณยังมีโอกาสในการหลั่ง growth hormone อยู่นะครับผม growth hormone เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับผมและทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับทำให้เราเจริญเติบโตเรียกว่าไม่แก่ง่ายละกัน ไม่แก่ ไม่แก่เร็วละกันนะครับผมโอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับการนอนเนี่ย มันค่อนข้างลึกนะครับมันมีหลายเฟสนะคือผม ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ละเอียดเนี่ยก็ไปดูได้นะครับผมก็จะพูดรวมๆแค่ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบ คลิปนี้อย่าลืมทำอะไรครับอย่าลืมทำอะไรกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย